ที่ร้านเจ้าภาพนะคะ ขอขอบคุณทางท่านฉลองสุวรรณโคตรรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครพร้อมผู้นำนะคะ ท้องถิ่นท้องที่เครือข่าย
สุมายืนนี่ยังอยู่นี่
ส่วนราชการนะคะ
จะเรียบร้อย
คุณหมอขวัญจิตนะผู้อำนวยการรพ
อาศัยกูนน
สตนะคะตำบลเมืองเหนือแล้วก็ทุกท่านนะคะทางไกลทางใกล้ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะโดยเฉพาะพี่น้องอสมวันนี้นะคะซึ่งคุณแม่โนรานะคะเพชรฤทธิ์ก็เป็นอสมนะคะจิตอาสาคุณทางเจ๊แดงคุณสกาวเดือนนะคะชาแนลที่ มาช่วยในเรื่องของการตกแต่งฌาปนสถานแห่งนี้ให้กับคุณแม่โนราเพชรนิดนะคะได้อย่างสวยงามสู่สัมปรายภพนะคะ ก็ฝากให้ทุกคนที่มีหัวใจเป็นประชาธิปไตยนะคะใครที่ดูแลทุกสุขพี่น้องนะคะ ยามเป็นยามป่วยยามไข้